ค่ะตัววิตามินซีนะคะอย่างที่รู้กันอยู่แล้วว่าวิตามินซีเนี่ยจะช่วยในเรื่องของแบบภูมิต้านทานต่างๆนะคะยิ่ง
รอรอ รอ
ช่วงนี้เนี่ยฝนตกหนักอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็อยากจะให้เอ่อทานวิตามินเยอะๆนะคะแล้วก็เป็นวิตามินซีที่ทานง่ายมากๆนะคะช่วยให้ร่างกายเนี่ยนอกจากจะช่วยเรื่องต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ยังช่วยเรื่องผิวอีกด้วยอย่างที่ทราบกันวิตามินซีคือไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนหรือว่าอาหารเสริมใดๆก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะใส่วิตามินซีไว้เยอะมากแต่ตัวนี้คือเข้มข้นมากๆเลยที่มาของวิตามินซีตัวนี้นะคะก็คือเนื่องจากพี่แป้งช่วงโควิดอยากแบบกินวิตามินซีแบบว่าอยากหาวิตามินซีทานจังเลยก็เลยให้โรงงานใช่ไหมคะพี่แป้งโรงงานทำวิตามินซีตัวหนึ่งออกมาแล้วกลายเป็นว่า
ใช่
อุ๊ยแล้วคุยทำไมอ่ะ <laughs> เป็นอะไรอ่ะ <laughs> กลายเป็นว่าอร่อยก็เลยอ่ะคุยกับโรงงานก็เขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นการผลิตสูตรออกมาออกมาขายนะคะ <laughs> พะโล้ขายของตีเลยนั่นนะคะทุกคนนี่คือที่มานะคะ จะบอกว่าสารสกัดก็คือมาจาก import หมดเลยมาจากต่างประเทศหมดเลยนะคะมาจากอเมริกา